แม่ช่างเป็นนางเอกหาปลาที่ผมตามหามานานแสนนานแล้วคือถ้ามีนากิ้งมาเมื่อไหร่พี่กระโดดรับก่อนเลยนะครับผมไม่ได้มาทำอะไรมีนานะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าอย่าอย่าค่อยๆลงนะ ค่อยๆนะ พ่อรู้จักปลาทางแง่ด้วย
โอ้
พ่อเคยได้
พ่อเคยไปตักที่ไหนอะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ครับเพิ่งจะเคยเห็นปลาจากนี้ครับพ่อสวยงามตามท้องเรื่องจริงครับนางเอกแล้วนี่ยกยกปลาพี่ดูดิจ๊ะ น่ากินน่ากินจังเลยปลาวันนี้
นี่แปลงผักเขาเนี่ย
มีนา แล้วก็ทำอะไรเนี่ยโอ้ย
แปลงผัก
เอาควายมาให้มีนาขี่อะพี่ โอ้มีนาเขาเอาควายมาให้มีนาขี่ระวังมีนาจ๊ะเคยขี่ควายไหม
ไม่เคยค่ะอุ้ยขี้เฉย
ขี่แล้วจริงอ่ะโอ้แค่เห็นหน้านางเอกผมก็ขี้แตกนะควายอ่ะ
เคยคิดแต่
น่าน่าน่าโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวผมไปดูใกล้ก่อนน่ารักมากครับพี่คนนี้นะเขาบอกว่าลูกสาวคุณพ่อสวยไปจูงควายมาให้ลูกสาวเขาเลยอะ ดูดิ จะเอามาเลี้ยงหรือเอามาขี่เนี่ย เอาขี่นะเอาเลยมีนา มีนาจ๊ะ แล้วมาขี่ควายขี่พี่เลือกเอาจะขี่อะไรดี
ควายค่ะ
มีนาคิดผิดแล้วคือคืออย่างนี้มีนาคิดผิดแล้วคือเดี๋ยวจะปล่อยให้มีนาลงน้ำคนเดียวครับนะ <laughs> น้องมีนาเห็นควายครับรีบถือแห่จะไปหว่านควายครับ ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเอาปลาค่ะ
เอาปลานะแล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อก็น้องชายก็จะไปหาปลาด้วยเนาะ แม่ ช่างเป็นนางเอกหาปลาที่ผมตามหามานานแสนนานแล้ว เออเออมีนาจ้ะอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอ่อน่าจะสาระแหน่
สาระแหน่นะผักมิ้นนะเอ
ค่ะ ค่ะ
อ น่ากินมากสาระแหน่บ้านนี้เชื่อไหมพอๆกระเทียมเลยจ้ะ ข่าวเหมือนกัน ไป
ค่ะ
ชื่นใจจังเลยนางเอกจะไปหาปลาให้คนหน้าตาดีอย่างผมครับ
อุ้ยได้
อ่ะมองมองหน่อยมองหน่อยเออเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน แต่ถ้าดำปั๊บเออพี่จะคิดใหม่นะจ๊ะการเป็นนางเอกของมีนาจะหายไปนะจ๊ะ
<laughs>
<laughs> จะได้เป็นแค่น้องสาวนะ
คุณคุณป้าเขาส่ายหัวแล้ว
คุณป้าใส่หัวมาจีบลูกสาวเขายังไง มีนาจ๊ะบอกบอกบอกคุณป้านะว่าพี่พี่พี่มาเป็นมิตรนะจ๊ะไม่ได้มาทำร้ายจ้ะมีนานั้นจะรู้จักพี่ดีพอนะ
ค่ะ ค่ะ
หน้ากล้องหลังกล้องเป็นไงอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะเดี๋ยวคนดูรู้ <laughs> คุณป้าใส่หัว <laughs> มีนาค่อยลงนะจ๊ะ
ค่ะ
ก่อนขี่ควายขี่พี่ก่อนก็ได้จ้ะควายกำลังกินน้ำนะจ๊ะไปเดี๋ยวเปียกไป ค่อยๆลงนะจ๊ะอย่ากิ้งนะพี่รับทันทีเลยคือถ้ามีนากิ้งมาเมื่อไหร่พี่กระโดดรับก่อนเลยนะครับเออ นั่นแหละเออสาวชาวดอยจริงปะเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะ เออมีนาอย่ากิ้งนะจ๊ะเดี๋ยวพี่รอมีนาก่อนเดี๋ยวมีนากิ้งมาพี่รับทันจ้ะ อ่ะค่อยๆนะจ๊ะ เออค่อยๆย่องนะจ๊ะพี่รออยู่นะจ๊ะ อย่าพลาดนะ เอออ่าโอเคโอเคเอ๊ะ ควายนี่ใครขี่พี่ขี่หรือให้น้องเขาขี่
ให้น้องเขาขี่เลย
น้องเขาบอกเขาสงสารควาย เพราะน้องเขาหนักประมาณร้อยห้าสิบโลอ่ะ
โอ้ย
ใช่ไหมมีนา
หัวล้านมาก
อ่า ไม่กลัวควายหรอกนะเอาเรื่องเอาระหว่างควายกับพี่กลัวอะไรมากกว่ากัน
พี่แน่ค่ะ
งั้นไปขี่ควายเลยป่ะ มีนาไปขี่ควายเลย ไปครับมีนาจะไปขี่ควายอุ้ยนางเอกลงน้ำเรื่องจริงมีนา จะลงน้ำจริงอะ ไว้น้ำเป็นไหม เป็นนะเออพี่ได้ไม่เป็นห่วงนะแต่พี่ไปรอใต้สะพานแล้วกันนะรอตรงนู้นนะ โอเคไปไปคุณพ่อจะมาหาปลาลูกสาวครับโอ้โห พอใส่เสื้อตัวนี้ดูหล่อขึ้นไปยี่สิบปี เต็มเต็มเลยเนี่ย โอ้ แม่ไข่เนาะไปให้เสื้อคุณพ่อได้คุณพ่อ คุณพ่อหล่อเหมือนคนที่ให้เสื้อจริงอะพูดอีกรอบหนึ่ง พ่อ วันนี้จะได้กินปลาไหมมาลงน้ำแล้วผมยังไม่ลงเลยเนี่ย
มาแล้ว
เดี๋ยวก็หลานลูกลงมา
อ่าได้มาเลยครับน้องๆมาเลยอ้าวมีทีมงานหาปลาครับเป็นน้องๆมีนานะ โอ้ยน้ำลึกมีนาดูนู่นดิพี่ไอ้ขับไปแล้วนู่นน่ะ
โอ้โห น้ำแรงมากนะคะ
ปลาโถ มีนาจ้ะ คันนี้ก็ได้จ้ะ <laughs> พี่กลัวมีนาปิวอ่ะ ไปไปไปน้องๆก็หาปลานะครับมีนาก็คุณพ่อก็ช่วยกัน ดูน้องๆหาปลาครับเป็นครอบครัวที่น่ารักมากครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะนะครับผมก็ช่วยทำให้ความฝันของน้องมีนาเป็นจริงครับได้เจอคุณพ่อนะ แล้วดูควายที่เขาบอกขี่ได้ผมว่าจะไปขี่ควายหน่อยแต่ไม่รู้น้ำลึกหรือเปล่า นะเดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนครับผมจะเอาบรรยากาศริมน้ำกับการที่ได้ให้มาแคมปิ้งนะครับได้มาเจอครอบครัวได้มาทำกิจกรรมที่น้องมีนาอาจจะแบบว่านานแล้วที่ไม่ได้เจอนะครับแต่ถ้าเกิดได้มากับผมนี่น้องมีนาต้องได้เจอนะเพราะนี่คือการทางเราไง พูดไม่ถูกเลย นี่ดูน่ารักมากเลยนี่ดูเป็นไงโอ้ยลึกว่ะ ครึ่งแข้งแล้วแหละ อ่าแล้วพี่ไอ้หลอกวันนี้บอกควายขี่ได้อ่ะ อ่าควายลุกแล้วแล้วบอกควายขี่ได้ไง ใจเย็นเย็น ใจเย็นครับจะขี่ควายเนี่ยมีนา ควายหนีแล้วเนี่ย พี่ไอ้หลอกเราครับควายหนี ไม่หนีนะพ่อมันไปแล้วเนี่ยไม่หนีอะไรวะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปหาปลากันมีนาไม่นารอบๆนะระวังร้อน พี่เป็นห่วงผิวเสียมาขึ้นมาเดี๋ยวพี่พาไปกรุงเทพไม่ทันอีกไปขัดผิวมีนาจ๊ะ มาแค่นี้ต้องพาพักพวกมาเป็นบริการเลยใช่ไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม ผมไม่ได้มาทำอะไรมีนานะเพราะฉะนั้นแล้วอย่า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 อ๋อโอเคพวกเดียวกันพวกเดียวกันเพราะมาดูไหม มาไม่ดูนะ ไม่ดูนะ แล้วแล้วพ่อคุณพ่อห่วงลูกสาวไหมครับ
อะไร
ห่วงห่วงลูกสาวไหมครับ
ห่วงครับ
อะไรมีนะ
เป็นลูกเป็นลูกทำไมไม่ห่วง
โอ้ห่วง ห่วงไม่ถึงห่วงไหมครับ
ห่วงห่วงอยู่แล้วเนี่ยเมื่อเราเนี่ยยังเราไม่ได้เจอ
ห่วง
ห่วง
หน้ากัน
อ๋อไม่เจอหน้ากันตายแล้วไปแล้วพ่อเครียดไปเรื่องนี้พอพ่อเครียดพ่อเครียดไปแล้ว อ่ะนี่
แม่แม่ก็ไปเยี่ยมเหรอ
บริการนำล่าครับนี่ลองดูครับนี่ไป คือเดี๋ยวเราจะไปจุดที่ร่มๆหน่อยคือเป็นห่วงมีนากลัวผิวจะเสียครับนะเดี๋ยวเราเดินทางไปบริเวณโซนโซนที่เป็นเนินทรายแล้วก็โซนที่ไปตั้งแคมป์ได้นะมีนานะ มีนาหลังพี่ยังว่างนะจ๊ะ แต่พี่เสี่ยวคุณพ่ออะไรนะ <laughs> พ่อถือมีดนะพ่ออย่าชักมีดนะพ่อใจเย็นนะผมพูดเล่นนะครับ วิวสวยไหม
สวยค่ะ
สวยนะเออแต่แต่พี่เห็นอะไรที่สวยกว่าวิวแล้วตอนนี้เชื่อพี่ไหม
อะไรคะ
อ่ามีมีอะไรที่สวยกว่าวิวแล้ว ไป อ่าไปไปคุณพ่อห่วงแล้วไปไปไป เออ อุ้ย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 แผ่นดินทรุดแผ่นดินทรุด มีนาจ้ะ แผ่นดินทรุดจ้ะ แสดงว่ามีนาหนักเกินพี่อยู่ตรงนั้นไม่ดินไม่หล่นอุ้ยอีกแล้วนี่ คือคือมีนาเดินมาทีทรายหล่นเป็นแถวเลยค่ะ นี่มีนามีนาเออสิ่งที่พี่พูดไปร้อยห้าสิบโลท่าทางจะเป็นจริงนะจ๊ะ โอ้คุณพ่อตรงนี้เขามาหาปลากันบ่อยไหมปกติอ่ะ
โอ้ผมหาทุกคืนทุกวันนั่นแหละ
อ๋อหากินทุกวันแถวนี้เนาะ
ไปบ่อยๆนั่นแหละ
อ๋อ ถ้าน้ำใสๆนี่หาปลาน้อยหรือว่าปลาใหญ่อ่ะพ่อ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ก็ได้ถ้าน้ำใหญ่มานี่มันนี่
อ๋อนี่ยังไม่ใหญ่เนาะ
สามกิโลครับ สามกิโลก็มีอยู่
อ๋อ อ๋อ
แต่นี่มันน้อยมันไม่ไม่ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อน้ำยังน้อยอยู่เนาะ
อ่าน้ำมันหลุดไปแล้ว
อืมนะโอ้โหพ่อบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำใหญ่ๆปลาใหญ่ก็มาตามน้ำเพราะรู้หมาน่ารักมากเลยลงไปเนี่ยทั้งตัวหมาลงไปเฉยเลย
ก็ธรรมดาคนบนดอยมันก็อยู่แบบนี้แหละ
อ๋อก็อยู่แบบนี้นะพ่อเนาะ
อืม
อืม
เวลาหีบ พักออกมาก็ไปเพื่อทับทายไป
อืม
เออ สมมติว่ามีหีบเขาก็เอาปลาขายไปนี่แหละ
อืมนะอามีนาแปล
เดี๋ยววันนี้ครึ่งกิโลกันหนึ่งกิโลก็ไม่รู้สองสามโลก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ค่ะ หน้าปลาก็หาปลาขาย
ก็หากิน
อืม
หน้าเห็ดก็หาเห็ดขายอย่าง
ธรรมดา อืม
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
เพราะแล้วฝนตรงนี้เห็ดท็อปเห็ดอะไรมีไหมช่วงเนี้ย
ตัวนี้ยังไม่ออก
ยังไม่ออกนะเพราะต้องรอเนาะ
ครับครับครับ เดือนหน้า
โอ้แล้วน้ำแรงมากปะหมาขึ้นนู่นเลย
ครับเดือนเดือนหน้ามันน่าจะออก
อ๋อเดี๋ยวอีกนานไม่นานจะออกนะโอ้โหดู
เนี่ย เขาขึ้นมานี่ ไปล้อเขาที่นี่ก่อน
ตรงนู้นก็พอพ่อโอ้โหน้ำแรงมากตอนแรกว่าจะไปทำอาหารกินตรงนู้นครับเลยต้องต้องต้องหยุดคิดหนักเลย
เอาสองพ่อคุณมัน
อ๋อนู่นครับเราน้องชายมีนาก็หาปลาไล่ๆขึ้นมาครับเดี๋ยวต้องไปหลบร่มตรงนู้นก็ได้มีนาไป
นั่นก็
ค่อยๆไปมีนา
ไปเขาคุณมาไง
นะก็นู่นนะครับนาตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปตั้งแคมป์กันน้องชายหาปลาตรงนู้นนะครับ ค่อยๆเดินมีนามีนานี่ไม้นี่เดินขึ้นขึ้นไม้นี่เลย
อืม ใครขี้ที่นี่
ก็
ระวังไม้ทิ่มนะ
ไปรู้รู้
ค่อยๆเดินไปเดินนำทางก็ได้ปะ
ไปไปเขาจอดมาพุ่นนะเขาบอกขึ้นบอกไม่รู้
เออมีนาได้เป็นสาวดอยจริงไหม คล่องมากเลย ทรงตัวดีมากเลย
มา แย่งพ่อ
มีนาระวังจ้าน้ำตรงนี้ลึกมากนะ
ค่ะ
ค่อยๆเดินนะมีนาลึกลึกลึกอยู่พี่เดินมาแล้วท่วมหัวเข่า กางเกงพี่เปียกไปแล้วครึ่งท่อน
ขอบคุณมาก
พี่พี่จะดูมีนาแหละ ค่อยๆค่อยๆมีนาค่อยๆลงตรงนี้ลึกอยู่ค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงนะ ค่อยๆนะ ห่วงนางเอกมากเลยค่อยๆย่อนขานะ ตรงนี้เป็นร่องนะ มาเลยช่วยถือฟืนดีกว่า
เอ้ยทำไมไม่ถึงพื้นสักที
ถึงถึงอยู่ประมาณต้นขาจ้ะ ระวังมีนาระวังครึ่งตัวครึ่งตัวเออได้อยู่ โอ้เป็นนางเอกของพี่ต้องแบบนี้นะมีนาแข็งแรงดี บึกไม่ถึงอึดอดทนเนี่ยจะได้ใจแฟนคลับพี่เลยเราแต่ตรงนี้ลึกกว่านั้นนะ เฮ้ยระวังระวัง
โอเคค่ะได้ได้
ได้ได้นะระวังนะตรงนี้ลึกนะตรงนี้ลึกนะ ตรงนี้ลึกนะพี่เป็นห่วงมากเลย เอาฟืนมาเอาเอาไม้มาเอาไม้ เอาตรงนี้ลึกๆเอามาเอาไม้มาจ้ะ
ได้แล้วค่ะ
เออเออมามามา
ขาไปไหน
ไม่ไม่จำไม่ได้คุณพ่อคุมอยู่ <laughs> คุณพ่อกับบ้าน
มีน้ำพยายามเหยียบ
น้องๆได้อยู่ตรงนี้อ่ะต้องดึงไหมจ๊ะ ระวังโทรศัพท์นะ มามาฝากโทรศัพท์ก่อนโอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวแฟนโทรมาตามมาเนี่ย
โอ้ เปียกจนได้
เออมีนามีนาเก่งจัง
ค่ะ
คือพี่อยากได้นางเอกอย่างนี้มานานแล้วเนี่ยเนี่ยลุยอย่างนี้ต้องต้องมีนาต้องเป็นแบบนี้มีนาถึงอยู่กับพี่ได้นะ ทนได้นะ
ค่ะ
เอาแล้วสิ โทรศัพท์พี่เก็บไปให้นะจ๊ะ
ค่ะ
อ้าวไปไปมีนาค่อยไปเอาแล้วเว้ยนางเอก confirm นะครับคราวนี้ก็คือตั้งแคมป์ทำอาหารนะครับนะเดี๋ยวรอปิ้งปลากันนะครับ
อุ้ยอุ้ยมีปลาด้วย
ฮะ
ค่ะปลามันกระเด็น
นี่ ปลากระเด็นนะปลาวิ่งนะโอ้โหพี่กระโดดจะไปจับขาตรงขามีนาวันนี้ถ้าพูดอย่างงี้พี่จะลงไปอยู่แล้วมีนาไม่น่ารีบยกขาขึ้นมาเลยปลาเลยหนีเลยเอ้ยลึกลึกมีนาลึกระวังระวัง
เหมือนมาเล่นน้ำแล้วอ่ะ
เออจากถ้าน้ำใสนี่พี่พี่แกล้งผลักมีนาลงน้ำแล้วเนี่ยพี่จะรีบไปช่วยเลยอุ้ยลึกว่ะขี้โคลนลึกมากว่ะ
ตรงนู้น
เออตรงนี้ลึกว่ะขี้โคลนไปตามตามลายดีกว่าไป โอเคลึกดีเว้ย ไปมีนาถึงนะอ่ะเรารอดแล้วมีนา
เราเดิน
เออ
มาตรงนี้น่าจะง่าย
อ้อมมาจริงๆเราเดินตรงนี้มาก็ถึงแล้วนะ แล้วใครใครพามาเนี่ยพี่ไม่เข้าใจเอาเอาพี่เหรอ พี่แน่นะพี่แน่เป็นคนทำร้ายมีนาละ อ่ะโอเคถึงแล้ว นางเอกของผมมาถึงบริเวณริมชายฝั่งที่จะทำอาหารนะครับก็เดี๋ยวเราจะ ทำอาหารกินกันนะวันนี้นะครับนะดูบรรยากาศชิวๆ คุณพ่อลูกสาวน้องๆนะร่วมกิจกรรมกันนะครับเป็นภาพที่ต้องตราตรึงใจให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อย่างแน่นอนรับรอง ไม่ผิดหวัง ตรงนี้มีนะโยนเลย
จะไม่มีกางเกงในใส่
คันโมมาลูก หืม โคมโมเร็วลูก
อือ
มันคมนะ
หนู
เพราะว่าอะไรนะ
กลัวหนูคัน
อ๋อไม่คันโอ้
ทันไหม
ไม่คันค่ะแค่ครีม
โอ้ไม่
ถูกหลังเอา ถ้าน้ำใสไม่ได้สวยมากเลยนะคะ
เออ แต่ต้องไปซื้อชุดใหม่นางเอกครับชุดนางเอกชุดเปียกที่นี่มีห้างไม่มีนา พี่อยากซื้อชุดให้มีนามากเลยอ่ะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> ไอ้ห้างนะเสียดายมากเลยอ่ะถ้ามีห้างแบบนี้มีนาได้ชุดว่ายน้ำมาแล้วแหละ <laughs> หาเรื่องหาเรื่อง นู่นครับน้องชายหานู่นเนาะโอ้ยได้ปลาเยอะมากเลยเอาแล้วมีนะ พ่อตรงนี้มันจะมีพวกปลากดคังมีอะไรไหม
ไหน
ที่เนี้ยเส้นนี้มีพวกปลากดคังปลาแค่ไหม
ปลากดก็มีอยู่
ก็มีอยู่เนาะ
แล้วก็ปลากลางก็มี
ก็มีเนาะ
อ่าปลามันมีแค่ปลาแง่อีกตัวยาวๆเนี่ย
อ๋อปลาสังแงะ
มันถึงว่าใช่ไหม
พ่อรู้จักปลาสังแงะด้วย
โอ้
พ่อเคยได้
พ่อเคยไปตักที่ไหนอะ
ได้นะที่น้ำแม่น้ำล้างเนี่ย
พ่อวันนั้น
พ่อพระชัยนี่ตัวละห้ากิโลหกกิโลมีอ่ะ
ว้าวเราไว้มีนะ
ฮะ
อ่าที่น้ำล้างเนี่ย
พ่อพ่อรู้รูใช่ไหม
ปลาครึ่งก็ปลากลางก็อยู่ห้าหน้า
เอาละปลาคังก็อยู่นั่นเนาะ
ทีนี้แถวนี้มันมีอยู่แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อตอนนี้มีอยู่เป็นเท่าไหร่
เออมันที่น้ำล้างไงแหละ
ผม ผมนี่แหละเซียนหาปลาสังแงะแห่งแม่ฮ่องสอนคนใหม่
เออปลาชิงแง่นี่น้ำล้างนี่แหละ
อ่ามีนาจ้ะ
เออ
มีนาจะได้ไปหาปลาสังแงะกับพี่และคุณพ่อ
เดี๋ยวมือ มือ
สมความตั้งใจของคนดูแล้ว
นานาดังน้อยยังยังไม่ออก
เพราะ
นั่นเนี่ยนั่น
ลูกสาวไปจับมาแล้วปลาสังแงะเนี่ยถามดิ เป็นไงมีนากล้าไปจับไหมกับคุณพ่อ
ลูกกลัวกลัวป้าลูกกับ
ลูกร้องไห้เลยไปจับปลาสังแงะผมพาไปจับอ่ะ
มัน มันจะแบบแบบเป็นงูมั้ง
เออเหมือน
ใช่อ๋อ
แบบนั้นเนี่ย
ลูกสาวร้องไห้ผมพาไปจับปลาสังแงะเออพ่อได้ตัว
โอ้ใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่ขนาด
ห้าโลนะ
โอ้
เลย
โอ้เอาละเว้ยเอาละ
ห้ากิโลหกห้ากิโลนี่
วันหน้าผมจะมาใช้ชีวิตอยู่กับน้องมีนาในบริเวณริมน้ำแล้วไปหาปลาสังแงะคุณพ่อนะครับนะก็เดี๋ยวลองดูครับว่าคุณพ่อจะพาไปให้มีนาจับปลาสังแงะได้ไหมน้ำตาจะไหลไหม
โลสองโล
<laughs> รอชมหมาน่ารักมากเลยอ่ะ พี่ถ่ายน้องหมากัน
อะไรนะก่อน
อ้าวหาปลาได้กี่ตัวน้องหมา เอาปลามาดูก่อนได้กี่ตัวเร็ว แม่รออยู่เนี่ยเห็นเปล่า
<laughs> มีลูกเป็นไหม
<laughs> ระวังนางเงี่ยมนะพี่พี่พี่ไม่ไม่ไม่แบกไปนะจ๊ะ อันนี้ได้ปลากี่ตัวครับน้องมีนาเอามาให้ดูหน่อย
ไหน
อุ้ย แต่มีนาจะมาเทปลาให้ดูเขามีปลาอะไรบ้างนะเดี๋ยวเอามานั่งให้คุณพ่อดูก็ได้ปะ เทเลยก็ได้มีนา
ปลา ปลาเยอะมาก
เยอะไหมตกลง เยอะมากได้ประมาณสามตัวพี่ดูแล้ว โอ้โห เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ครับเพิ่งจะเคยเห็นปลาจากนี้ครับพ่อ
นี่นี่แหละ
อันนี้ปลาที่ว่ากินขี้ได้เนี่ย
นี่แหละ อย่า
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
นะพ่อเนาะ
อันนี้เขาบอกว่าปลาเหงเนี่ย
ปลาเห่งเนาะ
อยู่ใช่
เออ
อันนี้มันเป็น
เดี๋ยวนะพ่อ
ปลาปลาข้อมือนะเอาปลาปลามหา
อันอันนี้ปลาเห่งนะ
ครับ
อ่าอันนี้ปลาเห่งนะอ่า
อันนี้ปลามหาตรงเนี้ย
ปลาอะ
ปลามาหาว
ปลามาห่าวนะ
มหา อ่า
เหมือนกันนะ
อันนี้มันเป็นปลาหางเหลืองปลาหางเหลือง
ปลาสร้อยไหมปลาหางเออปลาหางเหลืองหางเหลือง
อ่าเนี่ยปลาเห็บตรงนี้
ปลาเห่งตัวนี้นะ
อ่าอันนี้ก็ปลามหานี่แหละ
ปลามาห่างนะอ่า
อันนี้บอก
ฮะ
เนี้ย
อันนี้ปลาติด
ดื้อ
ปลาแค่ปลาแค่พ่อ
เออปลาเทศเนี่ย
ติดหิน
พ่อพ่อปลาติดหิน
เออปลาติดหิน เออปลาติดหินนั่นแหละสอง
ปลาติดหินมีนาฟังผูกเพี้ยนนะเนี่ย
สองตัวนี่แหละ
ปลาติดหินนะครับหรือปลาแค่
มันทุกทีก็เห็นว่าปลาติดหินเนี่ย
อ๋อคำไตนะพ่อเนาะปลาติดหินเนาะ
เออ
อืม คิดอะไรอ่ะ <laughs> คิดอะไรอ่ะ
เพราะ <laughs>
<laughs> พ่อหัวเราะพ่อลูกสาวหูไม่ค่อยดีนะ คนหาปลาเขารู้อยู่ไม่เคยหาปลาเนี่ยวันหลังพี่จะหาพามาหาปลาบ่อยเนาะ
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวย่างปลากันโอ้นี่ปลาอะไรเนาะ วันนี้ปลาปลาสาปลาสังครับพ่อ
ให้ปลาหางสอง
หลายจุดปลาสร้อยหลายจุด
อันนี้มันเห็น ปลา
สร้อยนกเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน ปลาหางไม้เนี่ยมันมีไม้ที่เนี่ยนี่ไม้
อ๋อปลาหางไม้นะพ่อนะอ่ะมามามาขอดูหน่อย
ปลาหางไม้ปลาหางไม้เนี่ยนี่ไม้มันอยู่
อ๋อหมายอยู่ที่ที่ห่างนะอ๋อปลาหางไม้นะ
ข้างเนี่ยเนี่ยรู้ อืมใช่นะ
พ่อเรียกปลาหางไม้นะ มีนากำลังกำลังงง <laughs> คุณพ่อคุณพ่อพูดปลาติดหินอยู่นะมีนางงอยู่
มันมัน มันเนี่ยเคยหาปลาเนี่ย ตัวมัน
อืม อ่ะเดี๋ยว
ตัวมันก็วิ่งแล้ว
เอาแค่พอกินก็พอนะมีนานะเดี๋ยวน้องชายก็หาไปมีนาก็
ค่ะ น้ำมันขุ่นค่ะ มันได้
เออ
มันขุ่นลงไป
น้อย
คือจริงๆแล้วถ้าถ้ามีนางเอกมาเล่นน้ำคู่กับพี่พี่ก็อยู่ได้ทั้งวันนะ ได้ไหม
เล่นน้ำได้เหรอคะ
ได้ได้จ้ะถ้ามีนาเล่นพี่ก็เล่นได้จ้ะ
<chuckles>
แต่แต่พ่อถือมีดรอแหละ <laughs> คุณพ่อคุณพ่อใช่คุณพ่อลุกทำไมผมถอยแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราย่างปลากันนะครับนะนี่น้องชายปลาอะไรอุ้ย
นี่มาอีก
พ่อพ่อ
โอ้ย
ปลาแปบปลาแปบพ่อร้องปลาอะไรเนี่ย
โอ้ย อันนี้มีหนาม
มันมีหนามกันเนี่ย
พ่อเรียกปลาอะไร
มันมันเห็นใช่ไหมมัน
อ่าพ่อพ่อห้องสัง
เห็นปลาปลากระจกนั่นแหละ
เออปลากระจกปลากระจก
ปลากระจก
อันนี้คือปลากระจกนะครับ
มันเห็นข้างในเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ไปหลากหลายมาก
ใช่ใช่มันมีหลากหลายสายพันธุ์แสดงว่าความอุดมสมบูรณ์มา
มันมีหลายอย่างมีหลายอย่าง
มาอ่ามาดีนะ
ปลากระจก
นี่ครับนะโอเคมีนา
จ้าปล่อยไปที่
มีนา
ปล่อยไปสิ
ไม่ต้องกินนะ
อันนี้โอ้คุณพ่อใจดีอ่ะ
อ๋อ มันไม่กิน
อ่ะมีนาหน้าที่ปล่อยต้องเป็นน้องมีนาจ้ะมีนาแบมือนะจ๊ะโอ้ปลานิ่มจังเลยว่ะ
ค่ะ <chuckles>
นิ่มนิ่มจังเลยอ่ะ
อันนี้
ปล่อยไปปล่อย
อันนี้ตัวปล่อยเออไม่ค่อยมีเนื้อมันเป็นแบบปลาสวยงามปะ
มันไม่ค่อยมีเนื้อ
เออสวยงามตามท้องเรื่องจริงครับนางเอกแล้วนี่ น่ารั
ไปแล้ว <chuckles> ค่ะ
กน่ารักไปแล้วไปแล้วมีนา เอาเอาแค่ตัวที่ไม่กินได้ก็พอนะอันนี้คือกินไม่ได้ก็ปล่อยไว้เนาะ
ค่ะ
ไป พี่รอปลาย่างน้องมีนาประมาณสามชั่วโมงนะจ๊ะถ้ามีนาไม่ย่างปลาพี่จะกินอย่างอื่นแล้วนะ
โอเคค่ะย่าง
คุณพ่อก็ถือมีดรอพี่กลัวมากเลยเนี่ย
ทำไมพอเงียบเงียบเงียบ พอลูกใกล้ผ่านแล้วมึง พอได้พอมันผ่าพอกินปลาขี้
ตัด
กินปลาขี้มัวมัวนะ
<chuckles> พ่อจะย่าง ไม่เอาขี้ออก
เออพ่อ
ต้องเอา
ผมชอบเอาเอาขี้กินขี้ก็ได้ผมชอบกินขี้ปลามันขมดิ
เออเออนั่นแหละ
ขม
เออพ่อจะเอาออกเลยมีนา
เออ
ๆยาวออกเลยวะ <chuckles>
ไม่
กินได้ไหมจ๊ะ
กินได้ค่ะ
กินได้ผู้ชอบอันขมนี่นะ
ขมเป็นยาจ้ะ นะครับ
มัน
<chuckles>
ก็
เป็นยากว่า
ใช่ใช่พ่อพ่อ ผมก็มีขมๆอยู่ในรถอย่างหนึ่งยาลูกดก
ใช่ไหมเออ แบบนั้นแบบนั้นเนี่ย
พ่อพ่อสนใจไหม
สนใจที่
<chuckles> พ่อไม่มีเมียแล้วค่ะ <chuckles>
มีนาสนใจไหมยาลูกดกที่มีอยู่จ้ะ
ไม่เอาค่ะ
เอ้ยคิดคิดพี่คิดใหม่นะมีนานะพี่ไม่ให้ใครง่ายๆนะยาลูกดกเนี่ย เออมีนาใส่หัวแล้วเว้ย มีนาคิดหนักแล้วเว้ย
โอ้อะไร
อุ้ย อ่าเดี๋ยวเราจะกินปลาครับนะย่างสักสองไม้ก็พอนะพ่อเนาะ
ครับ
ปลาติดหินนะครับนะฟังให้ดีนะ เอาล็อกกลางเลยลูกสาวหูไม่ค่อยดีเนี่ยอะไรเนี่ยคือต้องกินปลาบ่อยๆจะได้รู้จะรู้จักปลาชื่อปลานะจ๊ะ
ค่ะ
เออนะตามนั้นแหละ
แต่มีหลายอย่างเนี่ยมา
เออมันคนแต่ละคนเรียกไม่เหมือนกันไงพ่อ
ใช่
อืมปอมบีบโหงก่อนนะ
หืม
มันตึกเต้นตึกตักตึกตัก
<laughs> มันไปแล้วมันไปนานแล้วมันไปตั้งแต่
โอ้ แต่ไว้ก่อนมันก็
ตั้งแต่น้องชายเอาขึ้นมาแล้วจ้ะ
เลี้ยวไปล่างอยู่
อ๋อ
เออ
บีบหัวมันตายนะ
แล้วพอคนโต
พี่พี่สาวน่ารักอย่างนี้ตลอดไหมน้องชาย น่ารักตลอดน้องชายพยักหน้า
ผมเพิ่ง ผมเพิ่งเห็น
อ่าเพิ่งเจอน้องชายครั้งแรกเลย
ตอนเด็กๆก็เคยเจอค่ะแต่ว่าน้องจำไม่ได้เด็กมาก
ตอนนี้เป็นหนุ่มนะ
คือยังยังเนี่ยมันจับไม่ได้
ใช่
อ๋อนี่นี่นี่
อืม
อ้าว
นี่จำให้ดีนะพี่สาวสวยมาก
อันนี้เป็นพี่เออนี่เป็น
แล้วใครมาจีบต้อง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 ห่วงนะรู้ป่ะ
นี่ไง นี่เป็นพี่ยิง
จะให้ใครมาจีบง่ายๆนะเชื่อพี่
สาว
ผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้แล้ว
หนูไม่รู้
อะไรนี่
โหน้ำก็ขุ่นมากล้างปลา
โอ้โห สาวปิ้งปลาที่พี่เจอแล้วพี่คิดว่าสวยที่สุดในช่องพี่นะ ไม่มีใครเคยสวย แล้วก็มาปิ้งล้างปลาแล้วจะมาปิ้งปลาพี่ขนาดนี้ไม่ก่อนเลยมีนายกยกปลาพี่ดูดิจ๊ะ น่ากินน่ากินจังเลยปลาวันนี้ อ่ะยกยกปลามาใกล้หน่อย ยกปลากันนะเออนั่นแหละโอ้โหปลาขาวมากไม่รู้ปลากินอะไรมาถึงขาวได้ขนาดนี้ครับปลาน้ำรางใช่ไหม ต้องมาบ่อยๆไว้น้ำรางถูกใจมากเลยถูกใจสาย <laughs> สายขาว
ไปละค่ะไปย่าง
แล้ว
ดูดิว่าสาวดอยดอยจริงไม่ดอยจริงย่างปลาแค่นี้จะรู้เลยย่างมันได้เป็น เออต้องใช้หัวเราะเออ เออดูดิดูดิเอ
มันเป็นชุกได้ไง
อได้ได้ใช้ได้พ่อใช้ได้ลูกสาวลูกสาวลูกสาวใช้ได้พ่อ
ใช่
เออเอาแล้วเว้ยได้นางเอกแล้วเว้ยพ่อบอกยกให้เป็นลูกนางเอกแล้วพ่อนะ อือ น่ากินน่ากินจริงครับดูปลาแม่น้ำรางนะพ่อเนาะ
มีน้ำของเนี่ย
โอ้โห เอ้าแม่น้ำของเออ
เออมีน้ำของ
พูดผิดตั้งแต่ทีแรกแล้ว
มีลำรองไม่ลำรางมาอยู่ข้างรูมัน
อ๋อนี่คือน้ำของครับโทษทีครับเมื่อกี้โม้เพลินไปหน่อย
ครับครับครับน้ำของไอ้มีน้ำของ
แล้วทำไมมีนาไม่ยอมบอกพี่อะจ๊ะ
อ่า
คือคือพี่จะมาอยู่บ้านนี้แล้วทำไมมีนายังหลอกพี่อยู่วันจะค่ำเนี่ย
หนูลืม
มันจับไม่ได้
อาจจะไม่ได้
แต่ก่อนมันน้อยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวนี้โตเป็นสาวแล้วพ่อเดี๋ยวนี้จำได้แล้ววันนี้ต้องจำนะเพราะว่าพี่ไปดูที่ดินมาแล้วนะ
เออ
แหม นาจ๊ะ
ค่ะ
ปลาสุกยังเอ่ย
สุกแล้วค่ะ
ถ้าปลาไม่สุกพี่จะกินอย่างอื่นนะจ๊ะ
อืมหอม ค่ะ
ดูข้างหลังมีนาให้ดี สองตัวนอนตากแดดแล้วนะไหนวะลูกน้องมารอแล้วอะมีนาช้าจังเลยทำอะไรให้หมามารอเนี่ย พ่อ
น่ารัก
ลูกสาวปกติทำกับข้าวให้กินไหมถามก่อน พ่อ
ก็
ปกติลูกสาวเคยทำอะไรให้กินไหม
ครับ แต่แต่ก่อนว่าจะจะไม่กิน
โอ้เดี๋ยวนี้ทำกับข้าวเก่งมากเลยทำให้ผมกินทุกวันเลยอ่ะไอ้ไม่ใช่พูดผิด
เออแต่ก่อน เออแต่ก่อน
ทำให้กินทุกครั้งเลย
แต่ก่อนมันทำกับข้าวยังไม่เปลี่ยนเนี่ย
อ๋
เด็กมาก
เออไม่เปลี่ยน
อ เอาไปอยู่คนเดียวเลยทำเป็นเลยนะ
แล้วมันไปอยู่นมันทำอะไรมันก็เปลี่ยนไป
เออต้องเป็นนะเออให้ให้คุณพ่อชิมก่อนได้อ่ะยืมให้คุณพ่อชิมก่อน
อ่าเปลี่ยนแล้ว อันนี้นะ
ขอลองจิ้มจ้ะ
พ่อ คราวนี้จำป้าได้มันไหมหมดแล้วเนี่ยจำได้ไหม
อันนี้ปลาหัง <laughs> ไม่หมดอ่ะ
นี่ปลาหางเหลือง
อ๋อ
อ่า อ่ามีนาชิมบ้างมีนาชิมบ้างอ่าเดี๋ยวเราจะล่ำลาบรรยากาศการกินปลานะครับเดี๋ยวน้องน้องก็จะมากินนะครับนี่
เจียวใช่
กินได้กินได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหปลาไม่เป็นไรหรอกน่ากินน่ากินอย่างไรอร่อยไหมมีนาฝีมือตัวเอง
ปลามันสดอร่อย
เงียบ
ของธรรมชาตินะ
ปลาสดอร่อยนะ พี่พี่พี่จะกินปลาอะไรพ่อนี่ปลานะ
นี่ปลาที่หิน
ปลาติดหินเออ <laughs> ฟังให้ดีนะจำไว้แต่หัวหน้ามาหาปลากับพี่ใหม่นะ
อืม
น้องชายก็บอกแล้วหูไม่ค่อยดีตกใจเลยอ่ะอ่า ตัวไหนกินมีนากินตัวไหนจ๊ะ กินตัวเดียวกับมีนาได้ไหมครับ
กินหัวเหรอคะ
เออมีนากินหางพี่กินหัวนะเราจะได้แบบว่าเออไปที่ไหนก็ไปเป็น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 ตัวเดียวกัน
กินหัวกินหาง <laughs> เป็น
ที่เหลือที่เหลือให้ให้ลูกน้องลูกน้องกับน้องชายนะ เอาแล้วเว้ยมีนากินหางผมกินหัวแล้วอืม อืม
นี่กิน
อร่อยมากหอม
พอกินไว้แล้ว
หอมหอมหอม
หอม
ปลาสดสด บรรยากาศฟินๆริมน้ำของ
ก็หอม
ได้เห็นวิถีชีวิตของน้องมีนาในครั้งเยาว์วัยวันนี้มีนาจะให้คนดูครับว่ามีนามาหาคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็ยังคงคิดถึงมีนานอกจากน้องชายก็มาเจอกันด้วยนะเป็นภาพบรรยากาศที่ดีมากเลย ไม่ พ่อกินทั้งขี้อร่อยพ่อพ่อพ่อทิ้งขี้เหรอเนี่ย ขี้อร่อยมากเลยมีนาอ่ะมีนาทิ้งขี้เหรอ
กินว่าขี้เยอะอร่อยมาก
อร่อยมีนาขอขี้สักตัวได้ไหมอ่ะขอขอขอตัวนี้พี่ขออีกตัวนึงเลยให้น้องชายกินแล้วขอตัวใหญ่เลย อ่าแล้วเตรียมโดนดราม่า
เดี๋ยวหนู
สดๆไม่ไหม
ดิอ่าเออแกะได้เออ
นี่แหละ
เดี๋ยวคุณพ่อไม่เชื่อเราทำกับข้าวเป็นเนี่ยคุณพ่อไม่เชื่อแล้วนะ <laughs> เออเออพี่จะกินทั้งขี้จ้ะ
อืม <laughs>
อ่าตัวหนึ่งจ้ะร้อนไม่มีนาจ้ะ
มันจะขาดค่ะ
อ่าแต่เอานี่มีเอาขี้มีนากินตรงนี้หรือพ่อกินยะ
หนูเลาะ
อ่านี่แหละสิ่งที่พี่กำลังรออยู่มีนาบอกแค่หนูแล้วพี่ก็กินแล้วขี้มันนี่ไง อือหือ
ผมจริง
ขมจริงขมจังนี่แหละยาดมอย่างดีของผมเลย
พอพอพอ พอกิน
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรับลาไปก่อนมีนายังคงอยู่กับเราต่อนะครับว่าเดี๋ยวมีนาจะพาไป
เห็นหนกโคกัน
เข้า หมู่บ้านอยากจะเข้าป่าแล้วนะคุณพ่อก็ยืนถือมีดรอเลยกับหมู่บ้านอื่นที่ผมไม่เคยไปนะมีนาจะจัดให้ทุกคนได้ชมครับว่าสาวชาวบ้านสาวชาวดอยเมื่อก่อนเป็นยังไงนะเดี๋ยวรอชมพ่อยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
ไว้เดี๋ยวมาใหม่นะพ่อนะ มากับลูกสาวนะพ่อนะ เอาคุณน้องมีนามากเลยยังไงแล้วอย่าลืมไปติดตามช่อง
ครับ
มีนาหนึ่งหกห้าหกค่ะ
อ่าเดี๋ยวติดตามน้องนะครับน้องจะเป็นนางเอกของผมอยู่ช่วงนี้นะครับอยู่แม่ฮ่องสอนนะแล้วน้องก็น่ารักจริงๆครับนี่สุดยอดมากเลยเราเจอกันต่อนะครับ อือหือภาพที่ประทับใจทับตาจะไหลไม่อยากปิดกล้องเลยพ่อผม แม่พี่พี่พี่ขอทำบ้างได้ไหม <laughs> ไม่ได้เนาะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะโอเคตามนั้นเลย น้ำตกไหลผ่านหน้าบ้านธรรมชาติที่ยังคงน่าค้นหา เล้าไก่ก็ทำเองยกพื้นสูงเพื่อให้ได้กลิ่นไอของความเป็นธรรมชาติของตัวเขาเอง แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองจากการไปซื้อพวกวัสดุที่แบบว่าอาจมาจากเมืองนะครับ นี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนที่อยู่ติดป่านะครับ